การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดที่ ห้า เมื่อคืนวันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสิบสาม คู่ที่น่าสนใจชัคตาร์ โดเนตส์คเปิดสนามสตาดิโอน เอ็น เอส เค โอลิมปิสกี้รับการมาเยือนของ ราชันชุดขาว เรอัล มาดริดเปิดฉากครึ่งแรกทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันอย่างสนุกแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่เฉียบคมพอทำให้จบครึ่งแรกชัคตาร์ โดเนตส์คยังเสมอเรอัล มาดริดอยู่ ศูนย์ถึงศูนย์ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 57 ชัคตาร์ โดเนตส์คได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะที่วิคตอร์ โควาเลนโกจ่ายบอลทะลุช่องบอลแฉลบมาเข้าทางเดนตินโยปรีมาซัดในเขตโทษเข้าไปตุงตะข่ายจากนั้นนาทีที่ 82 ชัคตาร์ โดเนตส์คหนีเป็น สองถึงศูนย์ จากจังหวะที่มานอร์โซโลมอนพาบอลโซโล่เดี่ยวเข้าเขตโทษก่อนตะบันด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างเฉียบขาดช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมชัคตาร์ โดเนตส์คเอาชนะเรอัล มาดริดไป สองถึงศูนย์ เก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนอยู่อันดับสองของกลุ่มยังมีลุ้นเข้ารอบส่วนเรอัล มาดริดมี เจ็ด คะแนนเท่าเดิมแต่อยู่อันดับสามเพราะประตูได้เสียเป็นรองชัคตาร์ยังมีลุ้นเข้ารอบเช่นกัน